สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือฝีมือชาวบ้านในชุมชนแล้วก็ฝีมือคนในครอบครัวด้วยค่ะสนใจผ้าไหมอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ ผืนแรกเป็นผ้าไหมสามตะกอนะคะทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ ทอตารางแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าสามตะกอลายเต็มผืนแบบนี้ค่ะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกแล้วก็ทอไหมขั้นด้วยค่ะ สนใจทักมานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะมีเสียงการพากย์ ฟุตบอล อยู่ใกล้ๆค่ะ มีงานกีฬาตำบลนะคะพื้นต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ ลายโบราณค่ะลายลูกออส ลายโกนกระเอ็ดนะคะผืนนี้ลายโกนกระเอ็ด เป็นผ้าสามตะกอ ลายโบราณนะคะ สนใจทักมานะคะ สองพัน บาทค่ะราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะกอลายโบราณนะคะลายตะโขโบราณสีดำค่ะขาวดำ ตะโขโบราณนะคะ แบบนี้ค่ะ ลายเต็มผืนนะคะตะขอโบราณแบบนี้รายละเอียดค่ะผืนนี้ มัดหมี่ได้ละเอียดยิบเลยค่ะ สามตะกอลายตะขอโบราณนะคะ สนใจทักมาค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ลายโบราณนะคะเป็นลายผสมระหว่าง ลาย โพ ดอกพิกุล และก็โพไปขนองค่ะ นี่ค่ะ พยายามเล่นลายให้เกิดลายใหม่นะคะ เล่นลายให้เกิดลายใหม่ เป็นลายผสมกันค่ะ ออกแบบลายมาใหม่ๆนะคะผืนนี้สวยนะคะ นี่ สามตะกอนะคะผืนนี้น้องสาวทอค่ะสนใจทักมา สองพัน บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ น้องสาวทออีกผืนนะคะเป็นสามตะกอค่ะ เป็นลายผสมนะคะ โพไปขนองค่ะดอกพิกุล โพไปขนองกับดอกพิกุลนะคะผสมกันแบบนี้ค่ะ สร้างลายใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะผืนนี้สวยเกิดลายใหม่สวยเลยนะคะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะ ฝีมือน้องสาวทอนะคะ ผืนนี้น้องสาวทอเองค่ะ พยายามบอกเขาให้อ่าทำลายใหม่ออกมาโดยเอาลายเก่า พยายามบอกเขาให้ทำลายใหม่ออกมาโดยประยุกต์จากลายเก่ามาเป็นลายใหม่นะคะ สนใจทักมาค่ะ สองพัน บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี เป็นผ้าสามตะกอนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว แล้วลงสีให้ซอฟลงนะคะ ตอนแรกจะสีแดง สดมากๆค่ะ เป็นสามตะโกเก่าเก็บนะคะ ทอสอดริมบนล่าง ผ้าเก่าเก็บฝีมือ แม่นานะคะ ฝีมือแม่นานะคะ ทอเอง ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ แต่ผืนนี้ได้มานานแล้วนะคะ ได้มาตอนท่าน ทอกี่สุดท้ายนะคะ คือท่านเลิกทอแล้ว ว่าจะซื้อเก็บนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเอามายกนะคะ เอามายก ขอเรียนนะคะ คนทอผ้าจะไม่มีผ้าเก็บค่ะ สู้คนซื้อไม่ได้นะคะ ลูกค้าซื้อไปซื้อไปเก็บนะคะ แม่ค้าทำมาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะคะ ผืนนี้เนื้อหนาสวยนะคะ อาบน้ำยาทำสีแบบซอฟต์ลงแล้วนะคะ เนื้อสวยค่ะ เนื้อหนาด้วยทอแน่นนะคะ เป็นกี่โบราณค่ะ ฝีมือแม่นานะคะ สอดริมด้วยนะคะ ทอกี่โบราณนะคะ ฟืมโบราณ เนื้อหนาสวยมาก ตอนแรกจะเก็บไว้ใช้ ตอนนี้อยากขายนะคะ ตอนนี้อยากขาย สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ อาบน้ำยาแล้วส่งฟรีค่ะ ผืนนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นผ้าเก่าเก็บ ของแม่นานะคะ แม่นาคือเราซื้อท่านมาแล้ว ตั้งใจจะเก็บไว้เองแหละค่ะ แต่ คิดไปคิดมาก็ขายเอาตังค์ดีกว่า <laughs> นะคะ เป็นสามตะกอสอดริมบนล่างนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้ว สนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนขายค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ